สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูอาหารว่างนะคะ พี่น้อง สิพามาทำขนมปังหน้าหมูค่ะ หลังจากที่ยาวบ่ได้เฮ็ดมาโดนเติบค่ะพี่น้องนะคะ ห่างหายไปนานค่ะ วันนี้จะพามาทำนี่ขนมปัง นี่คือขนมปังปอนด์ธรรมดานะคะ ยาวเอามาตากแดดค่ะพี่น้อง ผึ่งไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง มันก็จะแข็งแป้งแบบนี้เลยค่ะ เหตุผลต้องผึ่งแดด เพราะว่าเวลาเอาไปทอดค่ะ ขนมปังเฮาสิกรอบดนค่ะพี่น้อง เพราะว่าความชื้นออกเบิดนะคะ แต่สำหรับผู้ใดบ่มีเวลาผึ่งแดดก็บ่ต้องผึ่งค่ะ เฮ็ดเอามาทอดแล้วกินเลยค่ะพี่น้อง มันสิกรอบอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดสิได้กินหรือว่าเพื่ออุ่นเพื่อหยังนะคะ ยาวก็เลยเอามาผึ่งไว้หน่อยนึงค่ะ ส่วนผสมหลักๆค่ะ ก็จะมีหมูบดค่ะพี่น้องนะคะ หมูบดนะคะ ซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วค่ะ แล้วก็จะมีสามเกลอค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชี อันนี้ใส่เพื่อดับกลิ่นสาบนะคะ ของหมู เวลาที่เฮาหมักแต่หมูก็แม่นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่มีกระเทียม พริกไทย รากผักชี มันจะมีแต่กลิ่นสาบ หมูมันจะบ่แซ่บนะคะ มาที่หาที่นี่ เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ของยาวก็จะมีไข่นำด้วยค่ะพี่น้อง ไข่ไก่หนึ่งฟองเพื่อให้หมูมันนุ่มค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยสามเกลอใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ สิบ่เฮ็ดเค็มปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิมีน้ำอาจาดอยู่ค่ะ น้ำอาจาดมันจะมีเปรี้ยวหวานเค็มเต็มที่เลย ยาวก็จะไม่ทำหมูเค็มเด้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดี ผู้ใดบ่มีรสดีก็ใส่ผงปรุงรสก็ได้ค่ะ นะคะ อย่างละนิดละหน่อยใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ยาวแนะนำว่าอย่าใส่หลาย เพราะว่าเวลาเราไปทอดนะคะ มันจะทำให้หมูเราสุกแล้วไหม้เร็วค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้มันนัวกว่าเดิมค่ะพี่น้องนะคะ สมัยก่อนแต่ได้เราบ่กินชูรสค่ะพี่น้องนะคะ ซุมื้อนี้เรากินค่ะ ยาวก็เลยใส่ให้อ่ะ ทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้านวดให้หมูนะคะ ให้หมูกับไข่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวใส่อีกอย่างหนึ่งค่ะ ใส่ให้เห็นนำค่ะพี่น้อง ก็คือแป้งมัน เพื่อให้หมูนุ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะ นี่ค่ะ ให้กะเอาด้วยจ้าพี่น้อง อย่าใส่ให้เบิ่งซื่อๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็นวดค่ะพี่น้อง นวดทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ หมักทิ้งไว้ 30 นาที ค่อยเอามาทากับขนมปังค่ะ นี่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆ ให้จนกว่าไข่นะคะ เครื่องเทศต่างๆ ที่เราใส่ลงไปนะ มันเข้ากันกับหมูค่ะ ผู้ใดย่านรสบ่แซ่บนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปปั้นจักก้อนหน่อยๆ ไปลองทอดกินก่อนค่ะ ถ้ามันจืดมันก็ได้ก็เลยเติมอีกก็ได้ค่ะ แต่สำหรับของยาวจะบ่ทอดก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรามีน้ำอาจาดที่เราจะทำนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนี้หมักทิ้งไว้ 30 นาที จะพามาเฮ็ดน้ำอาจาดค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากเย้าหมักหมูแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำน้ำอาจาดนะคะ พี่น้อง น้ำอาจาดนี่ก็สูตรเย้าค่ะพี่น้องนะคะ เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คนกินนะคะ ถ้าเฮาใส่คนกินหน่อย เฮาก็บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่ามันเปลืองน้ำตาลนะคะ พี่น้อง สำหรับของเย้านี่คนกินห้าคนก็จะเอาประมาณนี้เลยค่ะ น้ำตาลทรายประมาณ 6 ทัพพี สอง สาม สี่ อู้ เปลืองแฮงค่ะ ห้า เอาห้าดีกว่าค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหยังดอกค่ะ เสียดายน้ำตาลแหม เคิ่งหม้อพี่น้อง เปลืองแฮง เปลืองน้ำตาลอีหลีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำส้มนะคะ ไป 7 ทัพพีเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอดีเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นหยังคือใส่หลาย เป็นหยังคือเฮ็ดหลาย เพราะว่าหนึ่ง เวลาเฮาใส่แตงกวาลงไปนะคะ น้ำแตงกวาก็จะออก มันจะทำให้น้ำอาจาดเราไม่เข้มข้นนะคะ สำหรับที่นี่เขาจะกินแบบว่าเปรี้ยวหวานเค็มแบบรสจัดๆ อีหลีจะได้เรากินนะคะ เย้าเลยต้องใส่ส่ำนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้นี่เย้าใส่น้ำตาลไป 5 ช้อนนะคะ เพราะว่ามันก็หวานนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าสิเฮ็ดปริมาณหลายๆ นะคะ ถ้าจะใส่ให้ครบหกก็เสียดายน้ำตาลค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ละลายน้ำตาลค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าน้ำตาลเฮาสิเป็นสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็หนืดแน่นิดๆ นะคะพี่น้อง จั่งซั้นล่ะค่ะ ค่อยสิใส่ได้นะคะ สำหรับปริมาณของน้ำส้มน้ำตาลเกลือนะ ให้พี่น้องกะเอาเด้อค่ะ กะเอาว่ามักรสใด หรือว่าคนกินหลายกินหน่อยนะคะ ของเย้านี่ถ้ามันเหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้านายเขาเจ้ากินพวกน้ำอาจาดนี่ดูค่ะ กินบ่อยค่ะ เย้าก็เลยจะเก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นบ่มีหยังค่ะ เคี่ยวจะเป็นน้ำสีเหลืองทอง ค่อยมาผสมกับน้ำแตงกวานะคะ แตงกวา หอมแดง แล้วก็พริกนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าสิพามาทอดหมูกันค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดน้ำอาจาดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูมาทากับขนมปังแล้วก็ทอดค่ะพี่น้องนะคะ มักหมูมากหน่อยก็แล้วแต่เฮาเด้อค่ะ ให้ทาเอา ให้ป้ายเอาค่ะ มักหลายๆก็ใส่หนาๆ แต่อย่าลืมว่าถ้าใส่หนาหลายหมูมันก็จะสุกยาก แล้วก็ขนมปังมันสุกเร็วนะคะพี่น้อง ให้เอาแบบพอดีนะคะ แต่เจ้านายเย้าเขาชอบแบบเนื้อเน้นๆ ค่ะ เย้าก็เลยต้องเน้นหมูเน้นอีหยังเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ทาไป นี่ค่ะ ให้ทั่วถึงนะคะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเยาสิเฮ็ดให้เบิ่งแผ่นสองแผ่นกันนะคะ เอาทางหมูนี่ลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดหมูให้สุกก่อนแล้วค่อยกลับอีกครั้งหนึ่งลงค่ะพี่น้อง ขนมปังค่อยสิบ่ไหม้นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดมีเวลาทาทิ้งไว้ก่อนก็ได้ ค่อยมาทอดนะคะ ของเยานี่จะทอดไปนำทาไปนำ เพราะว่าเยากลัวขนมปังมันชื้นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ทาลงไป วางลงไปเลยนะคะ เปิดไฟกลางๆ นี่ค่ะ ทอดหมูให้สุกแล้วก็ปิ้นอีกข้างหนึ่งลงค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ส่วนหมูนี่มันจะมีน้ำนะคะ ผู้ใดมีไม้แหลมๆ จิ้มออกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเยาสิเอาไปจังซี่เลยนะคะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเยาทอดแล้วเรียบร้อย สิให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้า ละค่ะ พี่น้อง ขนมปังหน้าหมูพร้อมน้ำอาจาดแล้วก็แตงกวานะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ขนมปังที่เยาหมักหมูแล้วก็ทอดให้เบิ่งค่ะ พี่น้อง ทอดกรอบๆ ค่ะ บางคนเพิ่นก็จะเอาผักชีแปะไว้นะคะ พี่น้อง แต่ของเยาแปะยามใดมันกระเด็นออกค่ะ ก็เลยไม่ได้แปะนะคะ พี่น้อง ก็เลยเอามากินสดๆ นะคะ ขนมปังกรอบๆ นะคะ พี่น้อง ส่วนน้ำอาจาดเยานี่ค่ะ พี่น้อง ที่เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ พอเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็จะได้น้ำอาจาดที่หนืดนะคะ แล้วก็รสชาติจัดอีหลีค่ะ พี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็มเต็มที่เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแตงกวาค่ะ หอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ผู้ใดมีเขียวใส่นำก็ใส่ค่ะ ผู้ใดมีเหลืองใส่นำก็ใส่ลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ แตงกวาเยอะๆ เพราะว่าเมนูนี้กินกับแตงกวาหลายๆ สิแซ่บนะคะ พี่น้อง เวลากินค่ะ ให้เอาแตงกวากับน้ำอาจาดผสมกันค่ะ อันนี้เยาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะ ผสมบ่ทันได้ค่ะ พี่น้อง เวลาสิกินเขาเจ้าก็สิแบ่งผสมกันเอานะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูอาหารว่างง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดให้ลูกให้หลานเฮากินได้นะคะ หรือสิกินเป็นอาหารหลักเลยก็ได้ค่ะ พี่น้อง อิ่มท้องอิ่มข้าวคือกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะ มากินขนมปังหน้าหมูด้วยกันแซ่บๆ จ้า